สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ นางจะพาเพื่อนๆมาขุดกระชายค่ะ แต่ขุดกระชายของนางไม่ต้องใช้เสียมนะคะ เพราะว่านางปลูกไว้ในถุงค่ะ ปลูกไว้กระถาง แล้วก็ปลูกไว้ ในขวดพลาสติกค่ะ ทีนี้ แล้วก็พัสดุเก่าๆนั่นนะคะ โอ้ยอันนี้โฟมค่ะ หักแล้วค่ะ แล้ววันนี้นางก็จะมาพิสูจน์สิคะว่าเขาจะมีหัวไหมนะคะแล้วเราก็จะเริ่มขุดกระชายเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้พอได้กระชายเราจะได้เอาไปขายเนาะ แต่เราก็ต้องดูกันว่ามันจะมีหัวไหมคะ เริ่มจากถุงพลาสติกสีดำนี้ก่อนเลย เสียดายค่ะ นางใส่ดินไม่เยอะค่ะ ดูสิคะ ใส่แค่นี้เอง หัวมันก็จะคง ถ้ามีหัวมันคงไปได้ไม่ยาวนะคะ เพราะว่ามันสั้นแค่นี้เองค่ะ แกะเลยนะคะ ดูสิคะ จะมีหัวไหมเอ่ย เห็นไหมคะว่าแล้วไง เขาไม่ยาวพอค่ะ อ่า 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 ดินเขาเนี่ยค่ะ สั้นแค่นี้ค่ะ หัวก็เลยงอเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย งอแล้วค่ะ ฉะนั้นเราต้องใส่ดินให้เยอะ แล้วก็ปลูก ข้างบนให้มันลอยๆไว้นะคะ หัวเขาจะได้ลงข้างล่างเนาะ งั้นเรามาแงะเลยค่ะ นี่คือ นี่คือหัว หัวหน่อนะ อ่า หน่อเอาไว้ปลูกอีกนะคะ แงะเลยค่ะ ดูซิจะมีหัวสวยไหม แต่ต้นเขามีเยอะนะคะ เนี่ยดูแล้วนะคะ เนี่ย โอ้โห เสียดาย ใส่น้อยไปหน่อย นางบำรุงไม่ดีด้วยค่ะ ไม่มีปุ๋ยเลย โอ้ย แล้วก็น้ำไม่ถึงด้วยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดูสิค่ะ ออกมาไม่ค่อยงามเลยค่ะ นางไม่บำรุงน้ำเลยค่ะ เพื่อนๆ ถ้าปลูกกระชายเราต้องใส่น้ำ เราต้องบำรุงเรื่องน้ำนะคะ เออนางนางนางต้องทำใหม่แล้วค่ะ มันก็ได้ผลอยู่นะคะเนี่ย แต่ว่ายังไม่งามเท่าที่ควรค่ะ ที่ไม่งามไม่ใช่อะไรอยู่ที่เราดูแลนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่หนึ่งเง่าจากถุงนะคะ สั้นกระดุด <laughs> ก็โอเคอยู่ค่ะ นะ ใช้ได้อยู่ค่ะ ถ้าเราไปขายเราก็จะให้เขาเยอะหน่อยนะคะเนาะ เพราะว่าของเราไม่สวยเราก็ต้องให้เขาเยอะหน่อยนะคะ เอาแช่น้ำไว้ จะได้ จะได้ออกดีนะคะ อันต่อไปนายนางปลูกในกระถางอ่ะ โฟมค่ะ กล่องโฟมเก่านะคะ เนี่ยค่ะ กล่องโฟมมันก็ <laughs> ยกมาก็แตก นี่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เนี่ยหัวเขานะคะ เราก็จะเก็บไว้เพื่อจะเพาะต่อไปค่ะ เดี๋ยวนางก็จะเพาะต่อไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ยยาวใช้ได้อยู่ค่ะ <laughs> ยาวใช้ได้อยู่ค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> โอเคเลยค่ะเอ้ยพอใช้ได้ค่ะ แต่ไม่อ้วนนะคะ ไม่อ้วนค่ะ ไม่อ้วน แช่น้ำเลยค่ะ เอาออกมาอีก โอ้เดี๋ยวลองขวดก่อนนะคะ นี่ขวดค่ะ ลองขวด โอ้ยอายจังเลย <laughs> เกิดมันไม่สวยทำไงเนี่ย เทเลยค่ะ อุ้ย เพื่อนค่ะ โอ้ยนางทำช้าไปหน่อยค่ะ ไม่งอกค่ะ <laughs> แค่นี้ อันนี้นางทำปลายฤดูแล้วค่ะ ต้องเก็บไว้เพาะใหม่แล้วค่ะ ไม่ยาวนะคะ กระดึดเลยค่ะ ไม่ใช่เป็นที่ขวดนะคะเพื่อนๆ เป็นที่เราดูแลค่ะ เราดูแลไม่ดีแล้วเราทำช้าไปนิดนึงค่ะ นางทำช้าค่ะสำหรับขวด เดี๋ยวดูอีก รอดไหม รอดไหม ดูอีก ว้าย เหมือนกันเลย ไม่งอกค่ะ ทำปลายฤดูไม่ดีนะคะ ต้องทำต้นต้นฤดูหน่อยค่ะ ไม่งอกเลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ ไม่ work เลย ไม่ใช่ของไม่ดีนะคะ เป็นที่เราค่ะ เราไม่ ไม่ดูเขาให้ดีแล้วเราก็ทำปลายฤดูด้วย ทีนี้เราจะเอานางจะเอาออกจากกระถางแล้ว อุ้ย จะออกกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็น อันนี้กระถางก็จะสูงหน่อยค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นไหมคะว่าเขาเนี่ย เบียดเบียดอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ค่อยๆแงะเขาดูสิคะว่าจะดกไหม จริงๆแล้วเขาสามารถดกได้กว่านี้นะคะ ถ้าเราจะเอาขี้ไก่มาใส่หรือขี้วัวมาใส่เนาะ แต่นางไม่มีค่ะ กระดังก็ปลูกแบบอัตคัดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ อุ๊ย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  หัวจะไม่ใหญ่เท่าไหร่เลย ไม่ใหญ่เนี่ยอย่าไปโทษอะไรนะคะ โทษเราค่ะ เพราะว่าเขาสามารถใหญ่ได้กว่านี้ค่ะ เราก็เอาประสบการณ์ค่ะ เราก็เป็นประสบการณ์นะคะ ว่าเราจะดูแลเขายังไงเนาะ น้ำให้ดี น้ำให้ถึงนะคะ ปุ๋ยก็ใช้ต้องให้ปุ๋ยเขาด้วยค่ะ ก็เหมือนมนุษย์เนี่ยนะคะ ต้องการอาหารเนาะ ถ้าไม่มีอาหารเขาก็ไม่เติบโตแล้วค่ะ แต่ใช้ได้อยู่ เอา เดี๋ยวเด็ดหัวออกนะคะ เก็บไว้ปลูกใหม่ค่ะ นางก็จะเอาไปขายนะคะ นางก็จะไปขายตลาดนัดค่ะ อุ้ยสวยงามใช้ได้อยู่ค่ะ ใช้ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ จากถังจากไอ้ไอ้นี่ แต่ว่าอ่า อ่า กระถางนี้นางนางปลูกเร็วค่ะ นางปลูกแต่เดือนพฤษภามั้งคะ เขาก็เลยสมบูรณ์ได้เต็มที่หน่อยค่ะ คือเวลาเขาได้นะนะคะ อย่างแงะไหมแงะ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  โอ้ย นางก็พยายามเอาฟางใส่ไปด้วยนะคะ ให้เขาไม่แน่นเนาะเขาก็ยังแน่นอยู่ดี แน่นจากเปลือกข้างบนเพราะว่า นี่ค่ะ แงะออกมาได้ละ แงะจะได้ละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าหักอย่าหักอย่าหัก จะดูซิว่าหนาแค่ไหนนะคะ ดินแข็งปึ๊กเลยค่ะ เพราะว่าเขาขาดน้ำเนาะ นี่ค่ะกระชายของนาง เดี๋ยวนางจะทำไว้เยอะๆค่ะ เราจะได้ไปขายนะคะ เพราะนางต้องขายตลาดนัดทุกวันอยู่แล้ว มีอะไรนางก็เอาไปขายนะคะ นางไม่เน้นว่าจะเป็นอะไรค่ะ ถ้าคุณออกมานางก็ขายได้หมดละค่ะ แต่ตอนนี้มันจะขายยากหน่อยนะคะ ตามเศรษฐกิจค่ะ ก็ได้ค่ากับข้าวได้ค่าเน็ตเนาะ <laughs> ดูสิคะ ก็ได้มาสองเง่าค่ะ กระถางนี้ได้มาสองเง่าค่ะ เห็นไหมคะ มันก็พอใช้ได้อยู่นะคะเนี่ย แต่ว่าเราสามารถทำให้ดีกว่านี้ได้ค่ะ เราทำให้ได้ดีกว่านี้นะคะ เอาไปแช่น้ำไว้ค่ะ จะได้ล้างง่ายๆ กระถางต่อไป กระถางต่อไป เทเลย เทเลยสิคะ เงียบมาก เงียบมาก กระถางนี้เงียบมาก หอมเลยค่ะ โอ้ย อุ้ยนั่งสารอ่ะ โอ้ยเพื่อนๆค่ะ เขากลับเง่าค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ อันนี้อยู่ข้างบนนะคะ อันนี้คือข้างบนค่ะ อันนี้ข้างบนค่ะ <laughs> เอ้า แสดงว่าหัวเขาไปหลงอยู่ข้างล่างนะคะ หัวเขาอยู่ข้างล่างค่ะ แสดงว่าเวลาเราพอดีดินมันคงไปอยู่ใต้กระถางเออแล้วก็หัวก็ติดไปอยู่ใต้กระถาง ดูสิคะเพื่อนๆค่ะเขาทิ่มขึ้นค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เพื่อนเห็นชัดๆ อันนี้คือข้างบนเขานะคะ เนี่ยเนี่ยมีเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้นะคะ หัวอยู่บนค่ะ คือเง่าเขาอยู่ข้างบน แต่อันนี้รากกลับทิศค่ะเพื่อนๆ น่าสงสารจังเลย ก็ยังอุตส่าห์ออกนะคะ กลับทิศค่ะ อ้าว อุ้ย กลับทิศเป็นแถวๆเลยค่ะเพื่อนๆ กลับทิศทางค่ะ อ้าว โธ่นางผิดเองแหละ อ้าว <laughs> โอเค โอเค ทำผิดเอง กระถางนี้ดูสิคะ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม กระถางนี้ค่อนข้างจะโดกพอสมควรค่ะ แต่ยังไม่ยาวเป็นที่น่าพอใจของนางนะคะ ไม่โทษใครค่ะ โทษที่เราดูแลนะคะ ฉะนั้นเราต้องปลูกให้สูงกันนี้หน่อยนะคะ เราอย่าไปฝังลึกเนาะ ฝังลึกเขาก็ไม่มีเนื้อที่ให้รากเนาะ นี่ค่ะ ก็ออกมา เหมือนว่าจะคล้ายคลึงกันนะคะ เอาหัวเก็บก่อน คล้ายคลึงกันเลยค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้มีอยู่สามเง่าค่ะ แช่ไว้ <laughs> แช่ไว้ หัวเอาไปปลูกใหม่นะคะ แช่ไว้ โอเค วันนี้เอาแค่นี้ก่อน อุ้ยยังไม่หมดค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะได้กระชายประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สีก็จะออกดำๆหน่อยค่ะ เพราะว่านางใช้เถ้า ปลูกนั่นนะคะ แต่ต่อไปนี้นางจะไม่ใช้เถ้าปลูก นางจะผสมค่ะ นางว่านางเดี๋ยวนางจะผสมอ่ะ นางจะผสมทรายดีกว่านะคะ หัวมันจะได้ใช้ไปได้ดีค่ะ เพื่อนเห็นไหมคะ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ แต่เราต้องดูแลให้มากกว่านี้ค่ะ ผลผลิตเราจึงจะออกมาดีกว่านี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนางจะปลูกอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวนางจะผสมทรายแล้วก็ผสมดินเก่าเนี่ยค่ะ ผสมขุยผสมขุยมะพร้าวไปด้วยเขาจะได้ชอนได้ดีได้จะจะได้ยาวๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าเราสินเสมอกัน หวังว่าเพื่อนๆเราจะได้ติดตามกันนะคะ สิ่งไหนออกดอกไหนบาน ผลผลิตไหนออกนะคะ นางก็จะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งนั้นเลยค่ะ รักเพื่อนๆค่ะ